สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าวันนี้พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเรื่อง หนูทำได้ เอ เด็กๆรู้ไหมคะว่าหนูทำได้คืออะไร ถูกต้อง หนูทำได้ก็คือสิ่งที่หนูหนูหรือเด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเอง อย่างเช่น กรอกน้ำ รดน้ำต้นไม้ ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้า หรือใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเอง อ่า คุณครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างนะ อ่ะ ถ้างั้นคุณครูจะให้การบ้านเด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเด็กๆนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูว่า เอ๊ะ เด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้าง สมมุติว่าเด็กๆสามารถกวาดบ้านได้ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองถ่ายรูปเด็กๆกำลังกวาดบ้านมาส่งคุณครูในไลน์นะคะ คุณครูจะเช็คดูว่า เอ๊ะ คนไหนสามารถทำอะไรได้บ้างนะ และใครนะที่ส่งมาให้คุณครูดูบ้าง อ่า อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย